ชุมชนบ้านดอกไม้เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับ วันนี้ผมพาเข้ามาเดินดูในตลาดชุมชนบ้านดอกไม้นะครับคุณผู้ชม วันนี้วันพฤหัสที่ 7 กรกฎาคม 2565 นะครับเวลา 7 โมงเช้า 32 นาทีนะครับคุณผู้ชม ครับผม
หมูทอด70
อาหารเจนะ <laughs> ครับผม
ไม่ขายแล้วขายข้างร้านนี่ขายนี่ข้างร้านขาย ขายดีเหมือนกันนะ
<laughs>
อะไรไหมคะเฮีย
ครับ
อะไรไหมคะ
ครับ
มาตรวจอะไรคะเนี่ย
ครับผม
มาตรวจอะไรคะ
ผมไม่ตรวจครับเอาเป็นรีวิวตลาดประมาณนี้ ครับผม
ไม่เห็นไปตรวจตรงใจที่เราคน
อ๋อ ไม่ได้ตรวจ ขออนุญาตเก็บภาพหน่อยนะครับ
ฮะ
ขออนุญาตเก็บภาพหน่อยนะ
ค่ะ เอาเลยค่ะสวยเลย
ครับผม ครับ
เนี่ยฝั่งนี้สวย
อืม
ฝั่งนี้มีมะเขือม่วงเลยอะไรสวยื
อ ม
วิวสวย
ครับผม
ใช่ไหม ด้านโน้นยังไม่ออกไอ้ม่วงสวย
อืม ชะอมนี่ขายเท่าไหร่ครับผม
นะ
นี่
25
25 บาทโอ้ได้เยอะเลย
นะ
ได้ตั้งเยอะเลยเนาะ25ขอบคุณครับพี่
จ้ะไม่เป็นไรจ้ะ
<laughs>
จะไปบอกว่าอะไรไม่มีคนในตลาดนะ
เงียบเงียบเนาะ
ค่ะ
อ๋อมันเงียบทุกที่พี่ ทุกที่เงียบ
เหลือ
อืมเงียบ
ไม่เคยเงียบตลาด
มากผม ผมก็ไปเดินหลายตลาด เงียบอืมเงียบ ตลาดใหญ่ๆบางทีเคยคึกคักนี่ยังนี่อืม
เมื่อก่อนก็คือการเปิดตลาดเนี่ยแต่ตอนนี้มันเงียบมากเลย
อ๋อ ผมเคยมาที่นี่แล้วรู้สึกจะ2 ปีแล้วมั้งยังคึกคักกว่านี้นะพอเข้ามาวันนี้แล้วเออทำไมมันดูแบบ
ใช่ใช่
ดูข้างหน้าก็ดู
คนเงียบปีนี้แต่ก็โควิดมานะ
อ๋อ
ก่อนโควิดหน่อยนะไม่มีคนมาเลย
ครับผม อืม
ตลาดไม่มีคนเลย
อืมอืม
แล้วก็ เนี่ยคนเดินเนี้ย
ครับ
ซื้อคนละ5คนละ10ไม่พอจ่ายค่าบ้านค่าเช่า
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าโควิดหมดก็ดีขึ้นเดี๋ยวก็คงจะดีขึ้นนะ
ค่ะ ต้องไปบอกผู้ว่าเลย
<laughs> ต้องให้ผู้ว่ามาเดินตลาดบ้างนะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ให้มาตลาดนั่ง
<laughs> เนาะ
นี่เองผู้ว่าอยู่ที่ไหนมา
<laughs>
มีกุ้งมีปลาครับ
กุ้ง
กุ้งปลาสวยๆเลยครับ
ขออยากเก็บภาพหน่อยนะพี่
ครับ
กุ้งกิโลเท่าไหร่นะพี่
450ครับ
ตัวใหญ่
450 400
450
ครับต่อด้วย700ครับผม มีแซลมอน48 MC 500
โอ้ยปลานี่ ไม่ถูกเลยนะปลานี่
ตัวนี้ไม่ถูกครับตัวนี้จะสูงหน่อยนะครับ
แพงเออแพง แพง
สวย
แม่จ๋าอะไรคะ
ครับผม
โอ้
กดได้เลย
สดใหม่นะพี่นะ
วันต่อวันเลยครับ
อืม
ครับผม
โอ้สดใหม่นะขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับผม
ครับไม่เป็นไรครับ โดยสับปะรดดูแล
อืม
แม่ค้ากาฬสินธุ์
<laughs> ไปเส้นนี้มันไปยังไงเนาะเนี่ยเนาะ ไปนี่มันออกไปไหนพี่
บ้านบาท
อ๋อนู่นนู่นออกไปนู่นนะ
ครับถ้าขวาบ้านบาท
อืม
ถ้าซ้ายมันจะออกแยกเรือนจำอ่ะพี่
อืม
ครับ
อ๋อ YouTube อ๋อ
ครับ
ตรวจตลาดไง
ครับผม
อาหารเจ
เงียบนะ
สวัสดีค่ะเร็วๆๆ
ตลาดเงียบทุกที่เลยนะพี่
ได้เดี๋ยวนี้ก็ลงแบบนี้กันเยอะลงยูทูบกันสำรวจตลาด
ครับ
กับข้าวเจค่ะ
อืม ขายยังไงครับพี่
อ๋อกับข้าวเจถุงละ40 บาทค่ะ
อืม
เจทั้งปีค่ะเจตลอดปีค่ะ
ขายกับข้าวเจนะพี่นะ อืม กับข้าวเจนะครับที่นี่
ตลาดวรจักรจ้า
เอาเชิญชวนไหมเชิญชวนไหมเชิญชวนมา
อ๋อ เอามาซื้อกับข้าวมาที่ตลาดวรจักรได้นะคะกับข้าวนี่ก็ มีอาหารหลากหลายค่ะอาหารทะเล อาหารเจนะคะ ก็แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ มีบ๊ะจ่างจ้ะเข้ามาเยี่ยมชมเข้ามาซื้อของกันได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะคะ
ครับผม อืม อืม สวัสดีครับคุณ ขายดีไหมพี่
เงียบค่ะไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยเยอะ
ไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยเยอะนะพี่นะ
เงียบเงียบตลาดนี่เงียบ
อืม
คนไม่เยอะ เพราะว่ามันของขายไม่เยอะไงคนมันก็เลยไม่เยอะ
อืมคนก็เลยนี่นะ
อืมใช่ค่ะถ้ากอกหม้อคุณไปลงกันกอกหม้อคนเยอะ
อืม ตรงไหนพี่
ยูทูบเบอร์อะไปเขาไปลงกอกหม้อกันเต็มเลย
ตอบหม้อใช่ไหม
เออตลาดกอกหม้อบ้านหม้ออะไรอ่ะ
อ๋อตรงอ๋อนั่นนี่นะอ่า
เออเขาเรียกตลาดบ้านหม้ออะไรเนี่ยนะโอ้คนไปถ่ายยูทูบกันเหมือนคุณเยอะแยะเลยอย่างเงี้ย
เหรออืมเออเออผม
เราลงในยูทูบนะ
ไม่ได้ไปเลย
คนเขาดูกัน
อ๋อขอบคุณครับพี่ครับพี่ตอบหม้อตอบหม้อเออผมยังไม่เลยได้ลองไปดูขอบคุณครับพี่
จ้าจ้าจ้า เออเออตลาดบ้านหม้อ
อืม
จ้า สวัสดีจ้าวันนี้มาซื้ออะไร
แต่ลูกค้า โอ้โห อร่อยมาก แม่ป่าแม่ขาย แค่เดียวมันก็ไม่สวยแล้ว
ไม่ได้ มันแป้งข้างนอกมันจะแข็ง
แล้วจะไม่ยอมที่จะแบบอยู่
ระวัง น้องไปอยู่ในแลนด์ market
ครับ เป็น YouTube ครับพี่
เหรอ
อ่า
อ๋อ ค่ะ ถ่ายหน่อย
ครับผม อันนี้ข้าวเหนียวสังขยาใช่ไหมพี่10 บาทเนาะ
จ้า
นี่นะ
มีทุกอย่าง อร่อยอร่อย
อันนี้เขาเรียกอะไรพี่ขนมอะไร
เป็นลุงกะทิสด
โอ้ ขายยังไงพี่
ของเราจะดังขนมถ้วย
20 บาทนะ
ของเราจะดังขนมถ้วย
โอ
เราจะดัง
้
ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมาทำบุญด้วยกันครับ
ดูแลดีนะ
สวัสดีครับผมมาจากโรงเรียนวัดสานุการามขอเชิญพ่อแม่พี่น้องมาทำบุญร่วมกันครับ
ไม่ตัวมันเองก็ลง
มาจากโรงเรียนวัดสานุการาม
ไม่มองเห็นมันดิ
ขอเชิญ
เอาหน้าออกมาตัวเองก็ล้ม
บ้าน
บ้านมันชอบไปเป็น ลูกน้อง พี่สาวมันก็อยู่กับรุ่น อ๋อเหรอ มันก็เลยติดต่อกันเลยลาออกจากเขาเลย ไล่ออก เลือกเลยจ้า บอกไม่มีแต่คนเปิดนะว่าไงลูกเป็นข้าวไก่ย่างลูก
มันมีกระเป๋า
เดี๋ยวขวาก็เห็นเลย